สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ผมจะมาอัปเดต skill ของตัวละครเกียโรเกียโรระดับ UR ซึ่งบอกเลยว่ามีทั้งอัปเดตที่ทางเกมเปิดเผยออกมา แล้วก็มีอัปเดตลับที่เราเนี่ยต้องไปหากันเองนะ ซึ่งผมเชื่อว่าผมอาจจะเป็นคนแรกเลยที่เจอความลับนี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ใช่สายคำนวณจริงๆเนี่ยไม่น่าเจออัปเดตนี้แน่นอนนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมแอบมองว่ามันเป็นบั๊กด้วยนะทุกคนอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปดูอัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะ อัปเดตแรกเนี่ยเป็นอัปเดตที่ทางเกมเปิดเผยออกมา ซึ่งใครๆก็น่าจะรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นั่นคือเงื่อนไขการปลดล็อกผลขั้นสูงอ่ะจากแต่เดิมใช้สายเทคนิค 1 ตัวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสายพลัง 2 ตัวนั่นเองนะทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรเนาะแต่อีกอันเนี่ยคืออัปเดตลับที่แบบสุดมากทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะ ซึ่งต้องเท้าความก่อนเนาะว่าแต่เดิมเนี่ยผมทำคลิปของตัวละครเกียโรเกียโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยใครยังไม่ไปดูไปดูได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ซึ่งจากคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้ตารางเปรียบเทียบ core ต่างๆ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ผลสรุปว่าตัว core เกียโรเกียโรเนี่ยสามารถรับ damage ได้อยู่ที่ 22,500%แต่คอเดเนี่ยรับได้อยู่ที่ 60,000%นะแต่อย่าลืมว่าเกียโรเกียโรเนี่ยมีผลอื่นที่เกี่ยวกับความอึดด้วย ก็คือทำให้ผลลดความเสียหายที่ไม่ติด critical และชำนาญหลบหลีกของตัวละครในทีมเนี่ยมีผลต่อความเสียหายจริงด้วย ซึ่งตรงเนี้ยส่งผลให้ตรงเนี้ยแม้จะมีความอึดน้อยกว่าคอเด็ก แต่เวลาเล่นจริงเนี่ยมันก็จะอึดกว่าคอเด็กนั่นเองนะทุกคน แต่จากที่ผมทำคลิปนี้ไปเนี่ยใครยังไม่ไปดูไปดูได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างคอเด็กกับคอเกียโลว่าจริงๆแล้วคอไหนอึดกว่ากัน ซึ่งตัวละครที่ผมเอามาใส่เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าไม่มีตัวละครไหนสร้าง damage จริงได้เลยนะคือเป็นตัวละคร meta เก่าๆที่ทำ damage ได้แบบ damage ต่อเนื่อง damage ชำนาญบวกขยี้ damage โดยตรง damage สาหัสอะไรพวกนี้คือไม่มี damage จริงเลย ซึ่งถ้าไม่มี damage จริงเลยเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยคอเด็กจะอึดกว่าคอเกียโลกิโลนะทุกคน เพราะว่าคอเกียโลเนี่ยรับ damage ได้อยู่ที่ 22,500% ของพลังโจมตีเท่านั้นเองนะทุกคน แต่ว่าถ้าคอเด็กเนี่ยจะรับได้อยู่ที่ 60,000% ของพลังโจมตี แต่จากคลิปนั้นเนี่ยผลสรุปก็คือคอเด็กแตกครับผมคอเกียโลกิโลที่รับได้แค่ 22,500% เนี่ยชนะเฉยเลย แต่คอเด็กที่รับได้ 60,000% กลับแพ้ซะอย่างนั้น ซึ่งคอเด็กเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตนะคอเด็กคือสีฟ้าด้วยนะทุกคน สีฟ้าเนี่ยจะได้เปิดก่อนนะ แต่เปิดก่อนก็ยังแพ้ยับยับนะ กับการเนี่ยคอเกียโลกิโลเปิดทีหลังเนี่ยรับ damage ได้น้อยกว่าเนี่ยยังแบบอยู่แทบจะครบทุกตัว หายไปแค่ปู่บอมนะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติปู่บอมเข้ามาเดือนเดียวแล้วก็หายไปจาก meta อย่างถาวรอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นไปก่อนก็ไม่แปลกนะทุกคน <laughs> แซวแซวอ่ะซึ่งตรงเนี้ยผมก็พบบางอย่างที่สำคัญทุกคนผมสังเกตบางอย่างนะคนผมอยากให้ทุกคนลองสังเกตดูว่าจะเห็นสิ่งที่ผมเห็นกันหรือเปล่านะ ซึ่งเนี่ยก็มาดูคลิปนี้กันนะทุกคนอ่ะดูกันนะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน สังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า คือมันแบบสั้นๆไม่มีอะไรเลยนะถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยผมขอชมเชยเลยนะว่าแบบเฮ้ยเราเริ่มแล้วเริ่มเป็นสายวิเคราะห์เราเริ่มแบบหรืออาจจะเป็นสายวิเคราะห์ที่สุดกว่าผมก็ได้นะถ้าใครยังไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพตอนที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตเนี่ยมาให้ดูกันนะ ภาพนั้นก็คือตอนที่ damage ล็อกเป้าหมายระเบิดออกนั่นเองนะทุกคนเนี่ยเห็นเปล่าตอนที่ทำ damage เนี่ยมันจะมีเลข damage ขึ้นอยู่นะตรงนี้ผมใบ้แค่ตรงนี้พอลองสังเกตว่าทุกคนเนี่ยเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าผมให้เวลา3 2 1หมดเวลาถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า damage 2ฝั่งมันโดนเท่าๆกันนะเห็นเปล่า860อันนี้861ต่างกันแค่1หน่วยคือเป็นการปั่นเลขขึ้นลงตามแล้วแต่ว่าเราอยู่ทีมสีไหนกันแน่เนาะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นเปล่า2151 2152 860 861คือเฮ้ยเลขมันเหมือนกันทุกคนเนี่ยเห็นเปล่าคอเด็กตัวเด็กเนี่ยจักรพรรดิเด็กโดน damage เหมือนกันตัวปู่บอมโดนเหมือนกันเลยอาจจะต่างกันแค่1แต้มเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นการปั่นเลขแล้วแต่ทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสเนาะแต่คือมันเหมือนกันทุกคนหรือทัตสึมากิเนี่ยก็เหมือนกันนะกิโลกิโลเนี่ยก็เหมือนกันด้วยซึ่งถ้าตรงเนี้ยทุกคนสังเกตอีกจะเห็นว่าสังเกตไหมผมมีหลายจุดให้สังเกตเลยคือตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่า damage มันเป็นคู่ๆเนี่ย860 861อันนี้ก็860 861เพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมีผลลดความเสียหายที่ไม่ติด critical ด้วยคือจะลดความเสียหายไปอีก 60% นั่นเองแต่ปูบอมกับทัตสึมากิเนี่ยไม่มี damage มันก็เลยโดนเยอะกว่าไอ้2ตัวนี้นั่นเองนะเห็นเปล่า861อันนี้โดนไป 2,152 เพราะว่าไม่มี passive ลดความเสียหายนั่นเองนะคนแล้วถ้าคนสังเกตอีกเนี่ยจะเห็นว่าโซนิกกับอะตอมิกเนี่ย2ฝั่งเนี่ยมันไม่เท่ากันนะมันไม่เท่ากันแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นอีกเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่าโดน critical นั่นเองเห็นเปล่าตัวอักษรสีแดงๆเนี่ยที่มันแบบขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันคือภาพไอ้ damage ล็อกเป้าหมายมันบังเนาะแต่จริงๆเนี่ยมันมีสีแดงอยู่เห็นเปล่าอันนี้คือติด critical นั่นเองนะเพราะว่า skill passive กิโลกิโลเนี่ยมันสามารถติด critical ได้นั่นเองนะไอ้ล็อกเป้าหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เท่ากันแต่จริงๆเนี่ยมันจะเท่ากันนะทุกคนซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้ผมสงสัยว่าเอ๊ะ เดี๋ยวนะคือ skill คอกิโลกิโลกับ skill คอเด็กเนี่ยมันมีผลลดความเสียหายที่ไม่เท่ากันนะทุกคนเนี่ยสังเกตนะกิโลกิโลเนี่ยจะมีลดความเสียหายทุกประเภทไปจำนวน 30% แล้วก็มีผลทำให้ผลตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าก็เป็น 60% ถูกไหมเฮ้ยแต่ทำไมมันเท่ากับคอเด็กแหละเพราะคอเด็กเนี่ยมันคือโล่แต่ละ1แต้มดูดซับ damage ได้10แต้มหมายความว่า damage เนี่ยมันโดนลดไป 90% นั่นเองทุกคน 90% แต่อันนี้ 60% หมายความว่า damage ที่ขึ้นเนี่ยมันไม่ควรเท่ากันนะแต่ทำไมมันเท่ากันล่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมต้องลองไปคำนวณอีกทีหนึ่งจะได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันถูกต้องตามที่ผมคำนวณแล้วเพียงแต่ว่าผมมาดูคร่าวๆแบบนี้อาจจะดูผิดก็ได้พูดแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยลองคำนวณดูทุกคน การคำนวณของผมเนี่ยอันดับแรกเลยเรามาดูความเสียหายก่อนความเสียหายของ skill ล็อกเป้าหมายเนี่ยมันมาจาก skill passive ของเกียโรเกียโรระดับ UR นะคนซึ่งตรงนี้ก็จะทำความเสียหายอยู่ที่ 150% ของพลังโจมตีของตัวเกียโรเกียโรนะ เพราะเนี่ยเราก็จดไปเลยความเสียหายเท่ากับ 150% ของพลังโจมตีเกียโรเกียโรซึ่งตัวเนี้ยผมทดสอบในตัวดวล real time เนาะโหมดดวล real time ซึ่งผมก็เปิด stat ดูเลย พลังโจมตีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 24,990 หน่วยนะทุกคน ซึ่งเราก็เอาตรงเนี้ยมาแทนค่าเนาะก็จะเป็นความเสียหายเท่ากับ 150% คูณกับ 24,990 หน่วยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยอย่าลืมว่าเมื่อกี้เราอยู่ในทีมที่มีอะตอมิกทั้งสองฝั่ง หมายความว่าอะตอมิกเนี่ยมันจะใช้ skill ปลุกตื่น passive ที่เปิดสนามปุ๊บลดพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมด 30% ไปด้วย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคำนวณเนี่ยเราต้องเอา 24,990 ที่เป็นพลังโจมตีของเกียโรเกียโรเนี่ยมาลดอีก 30% ด้วยนะทุกคน ซึ่งพอลดแล้วเนี่ยเราจะเหลืออยู่ที่ 14,343 หน่วยเท่านั้นแล้วพอคูณ 150% เนี่ยเราจะได้ความเสียหายที่เกียโรเกียโรสร้างเนี่ยอยู่ที่ 21,514.5 หน่วยนั่นเองเนี่ยว่ามีทศนิยมอาจจะมีปัดขึ้นปัดลงเนาะอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าความเสียหายจากผลล็อกเป้าหมายตรงเนี้ยมีค่าอยู่ที่ 21,514.5 หน่วยนั่นเองนะทุกคน ต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาความเสียหายตรงเนี้ยมาคำนวณดูว่าถ้าตีเข้าคอเด็กเนี่ยไอความเสียหายที่แสดงขึ้นมาเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่เพราะว่าไอความเสียหายที่มันสร้างจริงกับความเสียหายที่เป็นตัวเลขที่แสดงให้เราดูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะไอที่แสดงขึ้นมาดูเนี่ยมันต้องไปหักลบกับคออะไรอีกเยอะแยะนะทุกคน ซึ่งเนี่ยก็คำนวณได้ตามนี้เลยนะ ก็คือความเสียหายที่แสดงก็คือความเสียหายจากผลล็อกเป้าหมาย แต่อย่าลืมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไปลดทอนจากตรงนี้ก่อนก็คือโล่แต่ละ 1 แต้มเนี่ยดูดซับ damage ได้ 10 แต้ม หมายความว่า damage สมมติ 100เนี่ย10 ลดเหลือ 1 ใช่ไหมก็ต้องเอา 10 ไปหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นความเสียหายจากผลล็อกเป้าหมายก็คือต้องหาร 10 หน่วยต้องหาร 10 แต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเราก็เอาค่าตรงเนี้ยมาแทนค่าเนาะก็จะได้เป็น 20,000 ตึ๊ดๆหาร 10 นั่นเองไอความเสียหายที่เหลืออยู่เนี่ยที่แสดงขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็น 2,151.45 หน่วยนั่นเองนะทุกคน แต่อย่าลืมว่าตัวละครบางตัวเนี่ยจะมี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical อีก 60% ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวเนี่ยก็คือต้องเอาไปลบอีก 60% ก็จะได้อยู่ที่ 860.58 หน่วยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งจากตรงเนี้ยเราก็สรุปได้ว่าความเสียหายที่จะแสดงเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ค่าด้วยกัน อันแรกเนี่ยจะเป็นตัว UR ที่ไม่มีผลลดความเสียหายที่ไม่ติด critical ซึ่งจะโดนไปอยู่ที่ 2,151.45 หน่วย แต่ถ้าเป็นตัว UR เช่นตัวเด็กหรือเกียโรเกียโรที่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เนี่ย 60% ก็จะเหลืออยู่ที่ 860.58 หน่วย นั่นเองนะทุกคน อันนี้คือความเสียหายที่ต้องขึ้นสำหรับทีมที่ใช้คอเด็กนะ ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูการคำนวณในส่วนของคอเกียโรเกียโรกันบ้างนะ แน่นอนว่าก็เหมือนเดิมเลย ความเสียหายที่แสดงเนี่ยจะต้องเท่ากับความเสียหายจากผลล็อกเป้าหมายนั่นเอง แต่อย่าลืมว่าคอเกียโรเกียโรเนี่ยมีผลลดความเสียหายที่ได้รับทุกประเภทเป็นจำนวน 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเสียหายจากผลล็อกเป้าหมายเนี่ยต้องลบออกไปอีก 30% นั่นเองนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมว่าไอ้ส่วนที่ลดความเสียหายตรงเนี้ยมันจะถูกเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่าจากผลตรงนี้นะทุกคน หมายความว่าไอ้ 30% ตรงเนี้ยก็ต้องไปคูณ 2 นั่นเอง ซึ่งเราก็เอาค่าตรงเนี้ยมาแทนค่าเนาะก็จะเป็น 20,000 ตืดๆลบ 30% คูณ 2 เท่านั่นเองนะทุกคน ซึ่งค่าที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ 8,605.8 หน่วยนั่นเองนะทุกคน และอย่าลืมว่าบางตัวเนี่ยมันจะมี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical อีก 60% เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปลบอีก 60% นั่นเองนะทุกคน สุดท้ายแล้วเนี่ยไอความเสียหายที่แสดงขึ้นมาสำหรับตัวที่มี passive ตรงนี้เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 3,442.3 หน่วย 32 หน่วยเท่านั้นเองนะทุกคน ซึ่งเราก็สรุปจากตรงนี้ได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยสำหรับตัวปกติที่ไม่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ 8,605.8 หน่วย แต่ถ้าสมมุติเป็นตัวที่มีลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ 3,442.32 หน่วยนั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูหน้านี้อีกทีหนึ่งนะว่าสรุปแล้วการคำนวณอันไหนมันถูกต้องกันแน่นะ เริ่มที่คอเด็กความเสียหายที่แสดงเนี่ยถ้าไม่มี passive มันจะต้องขึ้น 2,151 ใช่ไหมอาจจะปัดขึ้นเป็น 52 หรือ 51 ก็ได้ปัดขึ้นปัดลงแล้วแต่อยู่ทีมไหนเนาะซึ่งจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า เฮ้ยมันตรงเนี่ยเห็นปะ2,152 ก็คือปัดขึ้นจาก 2,151.45 เห็นปะตรง 2 ตัวเนี้ยไม่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เพราะฉะนั้นตรงแน่นอนนะทุกคน แล้วก็สำหรับตัวที่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เนี่ยต้องขึ้น 860.58 ซึ่งฝั่งนี้เห็นปะมันปัดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องปัดขึ้นเป็น 861 หน่วยนั่นเอง ซึ่งมันก็ตรงเฮ้ยมันตรงเนี่ยเห็นไหมตรงหมดเลยตรงหมดเลย ส่วน2ตัวเนี้ยมันเป็น damage ที่ติด cri เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณไม่ได้อยู่แล้วมันต้องไปคำนวณคลิกแย่แต่เราไม่ต้องคำนวณตรงไหนก็ได้แค่นี้ตรงก็คือถูกต้องแล้วฝั่งนี้คือถูกต้องแบบ 100% และสำหรับคอเด็กนะต่อไปเรามาดูคอเกโรเกโรกันบ้างนะถ้าสมมติจะไม่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical เนี่ยมันต้องขึ้น 8,605.8 หน่วย ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่า2ตัวนี้มันขึ้นเท่าไหร่ 2,151 คือฝั่งนี้เป็นฝั่งปัดลงเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือปัดลงจากตรงนี้ ซึ่งมันก็ไม่ตรงและ ต่อไปเรามาดูตัวที่มี passive ลดความเสียหายที่ไม่ติด critical กันบ้าง ซึ่งมันต้องขึ้น 3,442 หน่วยใช่ไหมปัดลงเป็น 42 หน่วย แต่สิ่งที่มันขึ้นคือเท่าไหร่ 860 860 ซึ่งมันไม่ตรงไงมันไม่ตรงคืออะไรเนี่ยสรุปแล้วอันนี้มันคำนวณ ถูกต้องแล้วนะจากที่คนดูแต่คือค่ามันไม่ถูกต้องกลับกันเนี่ยของคอเด็กมันถูกต้องซึ่งหมายความว่าผมเนี่ยคำนวณถูกแล้วแหละแต่มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคอเกียโรเกียโรแน่นอน ซึ่งตรงเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นแบบนี้นะคนผมเปิดมาเทียบนะคือคอเกียโรเกียโรเนี่ยมันจะมีผลลดความเสียหาย 30% แล้วก็เพิ่มขึ้น2เท่าใช่ไหมผมคิดว่าทางเกมเนี่ยตอนที่ทำการสร้างตัวเนี้ยตอนที่กำลัง coding เนี่ยอาจจะก๊อปตัว skill ของตัวคอเด็กมาแบบทั้งดุ้นอ่ะไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้แก้อะไรคือแบบพลาดอ่ะลืมแก้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไม่ได้แก้คือก๊อปมาเลยไม่ได้สนใจอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ผล2อันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็คืออันนี้ทุกคน มันก็คืออันนี้เลยมันไม่ได้มีการอะไรทั้งสิ้นอ่ะเกมแค่ก๊อปมาแล้วก็แปลผิดจริงๆไม่ใช่คำแปลนี้แต่เป็นอันนี้ต่างหากจริงๆมันควรจะแปลว่าไอพลังชีวิตของชำนาญพลังชีวิตทุกๆ1แต้มเนี่ยสามารถดูดซับ damage ได้10แต้มนั่นเองซึ่ง10แต้มเนี่ยก็คือลดเหลือ1แต้มเนี่ยมันคือลด 90% นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าทางเกมคือก๊อปโค้ดมาผิดพลาดเนาะจริงๆก๊อปโค้ดมาผิดหรือไม่ก็อาจตรงนี้อาจจะใส่เปอร์เซ็นต์ผิดเพราะว่าจริงๆอาจจะเป็น 90% หรือจริงๆเนี่ยอาจจะแปลผิดก็ได้คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่แปลแบบลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยแต่อาจจะแปลว่าทุกๆชำนาญพลังชีวิต1แต้มเนี่ยสามารถดูดซับ damage ได้10แต้มอะไรแบบนั้นนะทุกคนซึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ผมคิดว่า มันได้ทั้ง2อย่างอ่ะคือจะใช้คำว่าลดความเสียหาย 90% ก็ได้หรือว่าจะใช้คำว่าทุกๆ1ชำนาญพลังชีวิตเนี่ยดูดซับ damage ได้10แต้มก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ไปทางลด 90% มากกว่าเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนคำไงเพราะทุกคนก็รู้ดีว่าเกมเนี่ยชอบใช้คำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่จริงๆเนี่ยผลเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าควรเปลี่ยนคำมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยสรุปแล้วตัวคอเกียโรเกียโรเนี่ยผมก็ทำการอัปเดตใหม่เนาะจากแต่เดิมเนี่ยมีผล2อันนี้เนาะก็คือลดความเสียหาย 30% แล้วก็ไอ้ตรงลดความเสียหายตรงเนี้ยที่เพิ่มเป็นจำนวนเท่าเนี่ยคือ2 2แล้วก็ 2.2 เท่าแล้วแต่ว่าเป็น part 1 part 2 part 3เนี่ยผมก็รวมใหม่เลยเป็นอันเดียวเลยคือตัดอันบนทิ้งแล้วก็ใส่อันล่างอย่างเดียวเป็นลดความเสียหายที่ได้รับทุกประเภทเป็นจำนวน 90% สำหรับ part 1แล้ว part 2 part 3เนี่ยไม่รู้เพราะว่าตรงเนี้ยมันมี part 2 part 3แยกใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ย part 1 part 2เท่ากันแต่ว่าเอาเป็นว่าผมไม่แน่ใจว่า part 2 part 3เท่าไหร่เพราะว่าในดู real time ที่ผมทดสอบเนี่ยมันจะเป็น part 1อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมก็เลยติดอะไรเอ่ยไว้นั่นเองนะคนสรุปแล้วเนี่ยเราก็ได้ skill ใหม่ตามนี้นะได้ตามนี้เลยเพราะว่าเล่นจริงเนี่ยมันลดตามนี้จริงๆผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้จริงๆนะทางเกมอาจจะแปลผิดต้องรอทางเกมแก้หรือว่าทางเกมใส่โค้ดผิดแล้วต้องรอทางเกมแก้โค้ดอัปเดตโค้ดอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมเนี่ยผมมองว่าเกมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงโค้ดทุกคนคือผมรู้สึกว่าการที่เกมไปเปลี่ยนอะไรที่เป็นแบบ back-end อะคือต้องไปแก้โค้ดอะไรแบบนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่เกมไม่ทำคือมันไม่ยากบอกไว้ก่อนมันไม่ยากแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมไม่ทำแต่พวกคำแปลอะไรพวกนี้เกมอาจจะแก้ได้แต่บางทีก็ไม่แก้นะบางทีเกมก็แบบโพสทางเฟซเลยเป็น Google Doc แบบไปอ่านเองอะไรแบบเนี้ยไม่แก้อะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะทำยังไงเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย skill มันเป็นแบบนี้นะคนคือเป็นตามนี้เลยนะคนผมน่าจะเป็นคนแรกที่แปลถูกเลยมั้งจากการที่ทดสอบเล่นจริงอะเนาะแต่ก็ต้องรอดูอีกทีเนาะว่าถ้าเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเกมจะแก้หรือปรับอัปเดตปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือเกมเปิดตัวในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อที่เป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของจีนแล้วเนี่ยเปิดตัวมา 3-4 วันแล้วก็ไม่แก้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เอาตามนี้นะทุกคน ซึ่งการอัปเดต skill core ครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ core เกียโรเกียโรอึดขึ้นแบบทวีคูณเลยนะทุกคนเพราะจากแต่เดิมเนี่ยมันลด damage ที่ได้รับทุกประเภทไปจำนวน 30% คูณ 2 เป็น 60 ใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 90% คือเพิ่มมาแบบครึ่งหนึ่งของอันเดิมอ่ะครึ่งหนึ่งของ 60 คือ 30 แล้วบวก 60 เป็น 90 เนี่ยคือแบบเพิ่มเยอะมากนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคำนวณหาความอึดที่ทีมรับได้จาก skill core กันใหม่นั่นเองนะโดยวิธีคำนวณเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะอันดับแรกเนี่ยคือแต่ละตัวจะได้รับชำนาญพลังชีวิตเป็นจำนวน 250% ของพลังชีวิตเดิมก็ตั้งสมการเลยชำนาญพลังชีวิตเท่ากับ 250% ของพลังชีวิตเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีผลลดความเสียหายที่ได้รับทุกประเภทใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเป็นพลังชีวิตอยู่เราก็ต้องแปลงพลังชีวิตเป็นความเสียหายนั่นเอง ซึ่งความเสียหายเนี่ยก็คือพลังโจมตีเนาะเพราะเนี่ยเราต้องแปลงพลังชีวิตเนี่ยเป็นพลังโจมตีก่อน ซึ่งเกมเนี่ย1พลังชีวิตเท่ากับ 6 พลังโจมตีนั่นเอง เราก็เอา 6 เนี่ยไปคูณกับพลังชีวิต 250% ตรงนี้นะ ก็จะได้อยู่ที่ 1,500% ของพลังโจมตี ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูไอ้ผลลดความเสียหายที่ได้รับทุกประเภทก่อนเนาะ ก็คือไอ้ 1,500% ตรงเนี้ยต้องบวกผลลดความเสียหายอีก 90% นะทุกคน ซึ่งเราก็ตั้งสมการได้แบบนี้เลย บวกกันเสร็จสรรพเนี่ยเราจะได้ความเสียหายทั้งหมดที่รับได้อยู่ที่ 15,000% ของพลังโจมตีของแต่ละตัวนะ ซึ่งในทีมเนี่ยมี 6 ตัวใช่ไหม ก็คือต้องคูณ 6 เข้าไป ก็จะได้อยู่ที่ 90,000% นะทุกคน แล้วเราก็เอาค่าที่ได้เนี่ยมาใส่ในตารางเปรียบเทียบคอต่างๆกันใหม่อีกรอบนะ ก็คือเปลี่ยนจากแต่เดิมไม่รู้แหละกี่หมื่น ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 90,000% ของพลังโจมตีแล้วนะทุกคน ซึ่งถ้าตรงนี้ทุกคนสังเกตเห็นนะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเยอะกว่าคอเด็กแล้วนะ แต่เดิมเนี่ยมันน้อยกว่าคอเด็ก คือตอนนี้คือมากกว่าแล้วนะ เรามากกว่าแบบครึ่งหนึ่งของคอเด็กอะทุกคน ครึ่งหนึ่งของคอเด็กคือ 30,000 บวก 60,000 เป็น 90,000% นั่นเองนะทุกคน คือเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ เพราะจากตารางเนี่ยเราก็สรุปได้เลยว่าคอที่อึดที่สุดเนี่ยก็คือคอเกียโรเกียโรระดับ UR นั่นเองนะทุกคน คืออึดสุดเลยเกือบ 100,000% นะทุกคน แล้วทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคอเด็กเนี่ยเพิ่มขึ้นจากคอโบลอนแค่ประมาณ 22,000% นะ แต่คอกิโลเพิ่มขึ้นจากคอเด็กเนี่ยคือเป็น 30,000% แล้วนะ คือเพิ่มเยอะกว่าตอนแต่เดิมเนี่ยประมาณ 7-8,000% นะทุกคน คือเป็นอะไรที่เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยกิโลกิโลมันรับ damage ได้น้อยกว่าคอเด็กอะเราไม่ใช้จอกิโลกิโลได้เปล่าใช้คอเด็กเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือไม่ต้องคิดแล้วเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยก็คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าคอกิโลกิโลเนี่ยอึดสุดยังไงเราก็ต้องเอานั่นเองนะทุกคนงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะแต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมละกันแล้วถ้ามีความคิดเห็นหรือไอเดียอะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน